กระดานรับ quest เนื้อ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  เนื้ออีกแล้วเอาเนื้อเอออีกเนื้อ เรากินเนื้อตากแห้งไปแล้ว คราวนี้เราต้องการเนื้อจากความมืดมิด หืม เนื้อที่ได้จาก ในถ้ำ หามาให้เราหน่อยเนื้อเนื้อเนื้อ ถ้าไม่งั้นเราจะกินเจ้าซะ กินเจ้า พวกนั้นเสียสติไปแล้วเราต้องเอาเนื้อนั่น เดี๋ยวนี้ ทำ เออ ครับบอกว่า ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้ยโอ๊ยโอ๊ยอืมหลบ ไม่ โอ๊ยจุ๊บ จุ๊บ นี่ ฮ่าผิวผิวยังผิวอยู่ นี่แหละนี่แหละ อ้าวเลย ไหนไหน นั่น ถ้ำนั้นจัดการ monster ให้หมดแล้วเรา ต้องการเนื้อทั้งหมด เข้าถ้ำ จัดการ monster เอ้ย จุ๊บ หลบ นี่นี่แน่นี่แน่ นี่ ยังพลิ้วอยู่ยังพลิ้วอยู่ โอ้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  ต้องจัดการมอนให้หมดเหรอ เฮ้ย ชุดชุด โอ้โหมานาหมด เฮ้ย โอ้ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่แหละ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  นี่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  แต่ยัง อ่านี่น่าจะพอแล้วไปกันเถอะเจ้าอยากโดนกินหรือ เก็บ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  เอ๊ะ ศึกสังหรณ์ใจไม่ดีโอ้โหเยอะจังวะ โอ้นั่น บันท้ายเจ้ามันปลุกปุยทวีคูณขึ้นอีกแล้ว เนื้อ เอามาให้พวกเรา แล้วเอารางวัลไป โอ้ เออหืม เหมียวมานี่นี่ ใคร ข้าเลสเป็นชาวแมวพวกเดียวที่ยังมีสติสตังเหลืออยู่ หยุดให้เนื้อพวกเขา แต่พวกนั้นจะกินสหายเหมียวของข้า งั้นต้องทำให้พวกเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม ทั้งหมดมันเริ่มต้นที่พ่อค้านั่น อืม ถ้ามัน จะปกป้องสหายเหมียวได้ไปกันเถอะ ข้าคิดแผนการ ก่อนไปเช็คที่กระดานอีกรอบ ให้ไปดูที่กระดาน ได้ได้เอ๊ะกระดานไหน อ๋อ เดี๋ยวเซฟก่อน เพื่อความอบอุ่นหัวใจ อ๋อไม่ใช่กระดานนี่เหรอ อ๋อกระดานนี้กระดานนี้ ไอ้ลูกศร quest หลัก สิบหก โอ้โห อ๋อ ไปที่อื่นก่อน อ่าสิบห้าอันนี้อืมอันนี้ได้การหาทางออก มีข้อความอยู่ตรงนี้ด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าข้าอยู่ในบ้าน หลังแรก ข้ากำลังพูด ผ่านประตู บ้านหลังแรกหลังนี้เหรอ เร็วเข้าเถอะข้าไม่อยากสูญเสียตัวตนไปอีกครั้ง เรียกข้าว่า เหมียวแกลน เหมียวแกลน เจ้าหมายความว่ายังไงสูญเสียตัวตน ข้าตื่นแล้ว ข้าไม่รู้ว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ และก็พยายามจะหาทางออก แต่มันมีบาเรียที่กั้นเอาไว้ พวกเจ้าช่วยพังมันได้ไหม ไม่ต้องกังวล เราจะช่วยเจ้าออกมาให้ได้ เราไปกันเถอะ หาวิธีทำลายของพวกนั้นกัน อืมไปไหนเอาใกล้ตรงนี้แค่นี้เลยอืม ทางนี้ข้าไม่เห็นมีอะไรแปลกเลย สำรวจสำรวจ มาว หนวดข้ารู้สึกซ่าๆเหมือนจะ เป็นเหน็บ นี่แหละทางที่ถูกต้อง อ่าพุ่มไม้อีกนิดนึง โอ้โห ใจเย็นนะ นี่นี่ ใจเย็นขอเคลียร์ก่อน โอ้ย โอ้โอ้โดนเต็มเต็ม สองที นี่แหละ โอ้หิวแล้ว <laughs> ยังอีกไกลแฮะ ตกลงนี่เจ้าเป็นพูดแมวหรือพูดหมาเนี่ยไกลแล้ว จมูกดีเหลือเกิน มันมาจากถ้ำนั้นแหละข้าไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงถึงจะทำลายคาถาได้ จากการทุกอย่างข้างในนั้น ได้ครับสเพอร์รี่ ต้องตีก่อนเลยนะ จุ๊บจุ๊บโอ๊ย โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ไม่ง่ายไม่ง่าย ไม่ง่าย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  ชุบไม่ง่าย โอ๊ยอือหือ โอ๊ย หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน เดี๋ยวสิบหกก็ ของ เปิดปึ้ง โอ้ได้หมวก ไหนขอดูหมวกกันสิ พลังโจมตีเพิ่มเวทลด ต้องการตีหนักๆต้องการตีหนักๆสักหน่อยก็ยังดีนะ แหมค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บจุ๊บ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่พี่ชายใจเย็นพี่ชายนี่ ตัวตัวก็พอสู้ได้อย่าลุมแล้วกัน ว่า ดาบ ดาบนกลบ ไหน ได้โล่เพิ่ม อืม อ๋อ อันนี้สินะ ดาบอัศวิน อ๋อ ดาบนักรบเลเวลหก อืม ได้เกาะเพิ่ม อืม เอาละ โอ้ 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 <laughs> มีระยะทำการ นี่แหละ โอ้โห เกือบ <laughs> โอ้ย แข็งแข็ง ชุบหลบ หืม คุณขุดค้นเครื่องราง เออ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เออ เครื่องรางหายไปแล้ว อะไร เวท จางไปแล้ว กลับกันเถอะ มาดูกันว่ามันได้ผลไหม อะไร เฮ้ยก่อนกลับ เก็บก่อน สิ่งนั้นมีอะไรไหมเนี่ย เอ๊ะ เราเคลียร์ตรงนั้นหรือยังเนี่ย เดิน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  เออ ออกได้สองทางเหรอ ชวบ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  เออดื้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 อ เอาละ กลับเข้าเมือง โลบาเลียหายไปแล้ว ข้าเป็นอิสระแล้ว เป็นอิสระ เป็นอิสระ เดี๋ยวนะ แล้วตูดแมวตัวไหนที่เป็นคนทำแบบนี้ ชาวนานั่นไง เป็นไงล่ะ ไม่รู้อะไรเลย บางทีก็อาจจะต้องไปดูที่กระดานภารกิจอีกครั้ง โอ้ ข้าเจอ นี่อยู่ในบ้าน เจ้าเก็บมันไว้สิ อ๋อ ได้ชุดเลย ลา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 ฮาวา ภารกิจสำเร็จ